พุ่นไปหน้าพุ่น
ค่อยกวาดตัวเหรอ
น้ำนี่หมดถังแล้ว
เฮ้ย มา ป๊อปป๊อปคุณมันแห้งบ่ลงเลย มันคือ ไปเยอะๆ
ไปบ่เหรอ
น้ำหมดถังแล้วหุ่นน้ำโซลาร์เซลล์
อยู่นี่มันคือกันบ่ครับ
ฮะ
อยู่นี่คือกันบ่
บ่ตัวนั้นออกน้ำประปากลางหมู่บ้าน
เฮ้ยขี้ขี้ขี้
เสียงเดอะป้าป้า
อันนั้นน้ำประปา
ปิดได้ไหม
อันนี้โซลาร์เซลล์หมู่บ้านแดดก็บ่ออกมื้อนี้ก็ฝนก็บ่ แดดก็บ่ออกอีก มันต้องอาศัยแดดออกมันถึงปั๊มน้ำได้
แม่ใหญ่สีเอ้ยแม่ใหญ่สี
เนี่ยกล้องนี่เหรอ เดี๋ยวเราดู ไอ้ตัวนี้ดิ ดีเปียงซะ แม่ มันเจ็บขาได้ เฮ้ย เอา เออเอาเลยเอา แกมาเพื่อเอา แกมีที่สุดเลย ตามเสีย เดี๋ยวเดี๋ยว ตามมาแค่ อืม เอา มาดูพวกคุณโคตรบุญ มาทำอย่างนี้ มาดูอู้โคตรบังจริง เพื่อนเราเพิ่งคิดจับผม ก็หรอ โอ้ยเจม ลงนะดูนะ เป็นของเนี่ย นี่คือ แกเป็นของผม บางแง่แกสลักจับเลย ดีเต็มโดน
ลาแม่งมั้ง
เอาเฮ้ย บัดเฮ้ย
ไอเล่นแรงเด้ โศกลิงแล้วแสนเกียนคลั่งเกินนะ ไอตอนเรียตอน ตอนคลั่งเนาะหลังไอเดินหนึ่ง
ที่พวกไง นี่
ไอเปื้อแม่อีไอยักอีตูนวะ
อะไรแต่ไอ้เย้
ไอ้ยักษ์เข้คือแม่
ว่าจะได้ไหน
ไม่โปรนะ เราก็หิวด้วยอ่ะพวกเราฮะตัว
กูน่ะพิษปนังมันอาชีเนี่ย อภินวักที่เท่า
โอ้ยน้ำอาหารแสงเด้อนะตรงนะเป๊ะ
อะไรตู้แผล นี่ตู้แผลไหนตู้เกิดปื้อ
อ่ะเรือจะความนั่นนะเจเรือฮะมันจะความกูแล้ว
เนาะไม่กวาดดิ จะมากวาดยิงไงมาหีกวาดยิงทัดมาหี มือเดือดบาเดือดปอยเดือดอีก โนเตนาไปปีกินเดือนจุมันก็ต้องแฟบสบู่โรนึงล้อไม่เพิ่มไม่นะ
ดีนะช็อกดีไป
โนไปแน่
น่าจะปล่อยกูนะเรือกูเนี่ยฮะ
ปีนี้ไอ้สบู่กว่าไอ้ยาสีฟันโบ อาซีสบู่กว่าซีบอกดิกันเอง
โอ้โห
ไปแล้ว
เราไปสักหน่อย
โยไปแล้ว แล้วประเดือนกัดมือเนื้อเนาะ
งอนมืองอนมืออ๋อ
เฮ้ย
เดี๋ยวมาฟักนี่ เออเออเออคือแต่ตอนมงกี่หน่อย ตัวทีเพื่อ
เป็นห้างเออเป็นกล้วยข้าง แต่ที่ลากโลเลยเพื่อกำลังกำลังหนูไป ลากโลนะครับดีเลย แต่ละแม่นี่นะร้อย
แม่ว่าเนอะตุ
มา การโดนไม่ได้แกแกแต่อีกทีอะไรมาทำไหม อะไรบนเปลวบนมัดสลัมัดอะไรล่ะ ไม่น่ะ
อืม
ก็แต่แกแกอยู่แล้ว
เคยเรือ
เดี๋ยวเจาะเรือ
ก็ได้ วันไหนเล่นเล่นสปาโคลนก็จะเหนื่อยหน่อย <laughs> ไม่ใช่เหนื่อยช้างเด้อเหนื่อยเหนื่อยควาน
มันดีสำหรับช้าง
<laughs> แล้วให้เขาเล่นเองเนาะ
เอ้า
เราเราทำดินทำเออเราทำสปาบ่อโคลนไว้ให้เขาเล่นเนาะ ให้เขาได้ผ่อนคลาย เล่นเอ่อเล่นโคลนเสร็จก็มาอาบน้ำต่อ เอาไว้ไม่ได้นะคะแข็ง <laughs> ถ้าเอาไว้นานกว่านี้แข็งใช่ไหม
แข็ง
จะเอ่อจะล้างออกยากนะคะ แต่ถ้าถ้าช้างเขาถูเองเนี่ย เอ่อถูพวกต้นไม้อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะออกง่ายกว่านะคะ
อันนี้เราเน้นถูลูกตามันครับ
อันนี้ก็ขัดนะคะ ขัดตาขัดอะไรนะคะ
ใครเล่นตรงไหนก็แล้วแต่เขา
เหมือนคนนะคะ ล้างหน้าล้างตา
เอาแต่หน้าแหละ
เพื่อนักแกนแล้วกี่โมง
เออโอเคพี่
นี่แล้ว อาบน้ำยังไม่ทันเสร็จเลยนะคะ ก็จะปะแป้งต่อแล้วดู อาชีพขุดเจาะ แม่วงเดือนค่ะ อาชีพขุดเจาะ
อืม
เราเด็กดิบออย่างเงี้ยไหมนะวะเนะ น้องอ้วนอาบเสร็จแล้วนะคะ อาบน้ำเสร็จแล้วไปกินหญ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องอ้วน เหลือแม่น้องอ้วนค่ะ จะยากหน่อยนะคะว่าเออเป็นช้างช้างโตนะคะ ช้างตัวใหญ่ ยิงออซะทีมอง
เอา เฮ้ย เอานี่เอาเอาเอา
ไอจะงัดเตะขี้
ยาก
ไอ
เอา
หมดไปเท่าไหร่แล้วกับค่าน้ำ อันนี้ไม่รู้นะคะเพราะว่าเท่าเก๋เป็นคนจ่าย
เอามือ
<laughs> ดินแดงกับดินอันนี้อันไหนล้างออกง่ายกว่าคะ พี่ควาน
ดินแดงฮะโอ้แต่ดินแดงไอ้ งานเราบางทีก็ตรงทางหมดเลย
อืม
เอ้า นี่
วัยรุ่นใจร้อน หมดแล้วง่ายเด้อ
ดูเลย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยปะเลย ปะ
ดูเลย
เอ๊ะ อันน่าดูด้วย โอ้ โอ้ย.